เห็นร่างข้าเป็นเช่นไรล่ะ
เป็นบางคน ครับ ถ้าผมเห็นนี่ ก็ เห็นน้ำตาไหลแล้วก็เห็นหน้าเห็นตาจังซี่ก็ สัมผัสได้อยู่ครับ
อ่า
ครับผม
นั่นแหละ
ครับ
เจ้ามีเซนส์อยู่แต่เพียงให้คนเปิดให้เท่านั้นเอง
ครับ ครับ
ก็เป็นอัลมิตที่ดีนะลูกหลาน
ครับ
ที่เจ้ายังเข้ามาทักทายข้า
ครับ
ร่างข้าไม่ได้ยิงหรอก
ครับ
แต่ ข้าจะไปพูดเจรจากับใครละหลวมไม่ได้
ครับ
เขาจะว่าเราบ้า
ครับ
แล้วก็จะว่าเรานี่งมงาย
ครับ
นี่เคยไม่ทำให้ท่านสองครั้งแล้วตี
ครับ
กระทั่งตำหนักตัวเอง
ครับ
ท่านลงโทษ
ครับ
ต้องเชิญท่านใหม่ได้ขอขมา
ครับ
ถึงได้กลับมาบรรลุให้ท่านอีกครั้ง
อืม
ร่างกายข้าจะกลายเป็นทิพย์ เป็นเพชรระยิบระยับ ถ้าคนไหนมีศีลธรรมจะเห็น
ครับ
วันพระจะขึ้นเต็มตัว
ครับอืม
นั่นแหละ แต่ต้องสวดมนต์ให้ถึง
ครับ
สวดบทไหน ล้างกรรมอันไหน
ครับ
เทวดาหกชั้นอันไหน
อืมครับ
ถ้าเจ้าอยากล้างกรรมและเทวดามีชื่อเทวดาทุกคนลูกหลาน
อืมครับ
ก็เจ้าก็มานะ
ปู่ศรีสุโธเพราะว่ามีสายพญานาคหลายอยู่เนาะผู้วนเวียนมาที่วังคำชนนี่ก็หลาย
จ้า อืม
ผู้ไปแล้วก็หาโอกาสกลับมาก็ยากอยู่เพราะว่า
อืม
ค่ารถค่าเรือแล้วก็ยุคโควิดอยากให้อวยพรตามสายนี่ให้ให้สายพญานาคเนี่ยครับผม ให้พ่อปู่นี่แหละเป็นผู้อวยพรให้ให้ศีลให้พรหรือว่าครับผมเชิญครับ
ก็ พรุ่งนี้ไงเป็นวันเปิดของเขาแล้ว
ครับ
ทุกภพทุกหมู่ทุกเหล่าทั้งหมดทั้งมวล
ครับ ครับ
จะเป็นอิสระภาพ
ครับ
ที่ข้าพเจ้าเคยสาปกักขังเขาลงโทษ
ครับ
เรานานาคาทุกสายยานนาคา
ครับ
ก็จะปลดทุกสิ่งทุกอย่างวันพรุ่งนี้
ครับ
ทำไมต้องมาก่อน ข้าต้องมาสวดมนต์ก่อน สิบเก้า ยี่สิบ
ครับ
ยี่สิบเอ็ด ทำพิธี ยี่สิบเอ็ด ข้าก็ต้องสวดมนต์ ยี่สิบสอง
ครับ
ข้าสวดมนต์แล้วค่อยกลับ
ครับ
นั่นแหละ มันมีที่มาที่ไป
ครับ
ต่อไปตรงนี้ จะมีคนมาช่วยสร้างนะ
สาธุครับผม
เพราะพรุ่งนี้ข้าจะเปิดทำ แต่ตอนเย็นนี้ข้าก็ต้องมา ทำ
ครับ
สวดมนต์
ครับ
สวดมนต์ให้ถึงสามแดนโลกธาตุ ข้าทำได้ทุกอย่างแล้วบรรลุแล้ว
ครับ
ข้าก็ต้องมาทำ ข้าฉันข้าวแค่สองเวลาไม่กินเนื้อสัตว์
ครับสาธุครับ
ถึงจะปฏิบัติตรงนี้ได้และไปเหยียบดินแดนสวรรค์นะลูกนะ
ครับ ครับ
ค่อยจะมาวัดคำชนได้
ครับผม
คนที่มาวัดคำชนปฏิบัติไม่จริงและทำไม่จริง พอว่าท่านไปจับแฝงก็อยากได้ หลง โลภ ทรัพย์สินเงินทอง แล้วท่านจะอยู่ไหม ท่านไม่อยู่ ท่านไม่อยู่นะ
อืมครับ
ท่านพระออก ท่านจะหาคนที่ว่าทำหน้าที่ท่านจริงๆ เท่านั้น อยู่เต็มปะ ใครอยากเอาชื่อข้าไปนะ ใช่ไหมล่ะ
ครับ
คนเราต้องมีสติและปัญญาว่าจริงหรือเท็จนะลูกนะ
ครับ
ข้าก็ดีใจ
ครับ
ที่เจ้าว่าสัมผัสกับร่างข้าได้
ครับ
ข้าไม่ได้ว่าอะไรใครทั้งสิ้น
ครับ
ข้าก็ขอบใจที่ดูแลวังตรงนี้ให้ข้า
ครับ
ตรงนี้คือหีบมหาสมบัตินะลูกนะ
ครับสาธุครับ
คำชะโนดท้องพระโรง วังแม่สิริพรคือปากทางเข้าทองคำ
ครับ
วังนาคีอัญมณีสร้อยสังวาล ตรงนี้ทองคำ
ครับ
คลังสมบัติของนาคา
ครับ
เทพบุรีศรีสุทโธ
สาธุครับผม
สายยานนาคาเอาไว้สร้างบุญ ยืมสังขารมนุษย์มาเปิดสร้างบุญมหาศาล เข้าใจไหมลูก
เข้าใจครับ
เจ้าไม่เข้าใจอะไรถามได้
ครับ
อยากถามอะไร
บ้าน มัตตานีเมื่องานพิธีก็พรุ่งนี้เนาะบัดบัดนี้สิเปิดบ่ครับเปิดแล้วแล้วนี่ก็สิ
ก็จะมีปาฏิหาริย์เกิดมาเรื่อยๆนะลูกนะ
หลั่งไหล อ๋อครับผม
ก็จะมีคนที่อยากมาเห็น
ครับ
ก็จะมีคนแต่ดีๆ มีทรัพย์
ครับ
มาช่วยเราสร้าง สารทิศทุกสารทิศ
ครับ
ก็จะมา ใครมาขออะไรท่านปู่ จากออกพรรษาถึงเข้าพรรษาก็จะมีความยิ่งใหญ่
ครับ
อยู่ที่บุญบารมีแต่ละบุคคลนะลูกนะ
ครับ
ปู่ให้ทุกคนแต่อยู่ที่บุญเขานะลูกนะ
ครับ
จะได้มาช่วยกันสร้าง
ครับ
แต่คนใดไม่มีสัจจะก็ไม่ได้นะลูกนะ
ครับ
ก่อนปู่จะมานี่ให้คนหนึ่งแล้วเจ็ดหมื่นเขาไม่ยอมมาวัดคำชน
อืมครับครับก็ได้ซ้ำได้แล้ว
จบ จบ
ครับ
คือเขาไม่มีสัจจะ
ครับ
ผู้หญิงอ้วนๆที่มา
ครับ
สวดเปิดทางโทรศัพท์เขาตัวนี้
ครับ
มีคนอุปถัมภ์อยากได้เงินกับใครเขาก็ให้
ครับ
มันมีปาฏิหาริย์นะลูกนะ
ครับ
นั่นแหละ ก็ขอให้เจ้าจงทำความดี
ครับ
แล้วเจ้าจะรู้เรื่องไปเรื่อยๆ
ครับ
ว่าข้าเป็นเช่นไร
ครับผมครับ
ในศาลยาปู่นี้ ว่าข้าอยากเป็นไหมข้าไม่อยากเป็น
ครับ
ไม่อยากเป็น มีคนรักก็ไม่ได้ มีคนดูแลก็ไม่ได้
ครับ ครับ
ถ้าศีลเขาไม่ถึงข้าก็ไม่ได้
ครับ
ข้าห่วงร่างข้า
ครับ
ถ้ามีครอบครัวมีคนรัก ร่างไม่สะอาด
ครับ
และปฏิบัติธรรมะไม่ถึง
เอาละพวกร่างที่มีมีผัวมีเมียนี่เด้อัน อันจังใดสันปู่มาคือหลายใจ
ก็มาแค่ว่าผิวเผินไงลูก
อ่าครับ
แล้วสำเร็จไหมล่ะมาแต่ละคน
ครับ
แล้วเจ้าว่าสำเร็จไหม
ก็เมืองแล้วมันก็บ่ทันได้สำเร็จแล้วครับ ครับ
เขามาขอแค่ว่าเขาถูกหวย
อืมครับ
เขาไม่ได้หาคนว่าจะมาคนหาคนสร้างเหมือนข้า
ครับ
เข้าใจไหมลูก
ครับ
ข้ามาดูว่าข้าต้องทำยังไง
ครับ
ข้าไปรู้จักคนใหญ่คนโตถึงแล้วจะเข้าใจไหม
อืมครับ
ข้าต้องรู้จักคนใหญ่ๆ
ครับ
แต่ให้ร่างข้ามาก่อนว่าที่นี่เหลือขาดเหลืออะไรสร้างอะไร
ครับว่าพื้นขาดเหลือนี่หลายอยู่ครับ
นั่นแหละ ข้าถึงว่าอยากมาทำมาเห็น
ครับ ครับ
แล้วก็จะขอถ่ายรูปที่ยังสร้างไม่เสร็จ
มานี่ผมก็สงสัยอยู่ที่พ่อปู่มานี่เนาะ
อืม
มาในร่างแม่ขาวนี่ล่ะ
อืม
ว่าอยากสร้างแม่นบ่บัดบัดผู้ลางคนบ่อยากสร้างนี่เด้ครับ
ใช่ นั่นเป็นกรรมของเขานะลูกนะ
คือคือว่า เต้ครับผม
นิมิตข้าเคยมา มีนางสนมเฝ้าสมบัติให้สีกำปั่นที่นี่
ครับเพราะว่าศรัทธามาอยากสร้างอยากเฮ็ดนี่ก็ว่าเพิ่นบ่อยากสร้างอยากเฮ็ดมันแม่นอยู่บ่ซั่นเด้ผมถามผมสงสัย
ใช่อยากจะ คนไหนมาเพื่อความสุขสบายตัวเองนะลูกหลานนะ
ครับ ครับ
เขาไม่ได้คิดจะมาสร้าง
อืมครับผม
แต่ร่างแม่ชีนี้อยากมาสร้าง
ครับอ่าสาธุครับผม
อยากหาคนรวยๆ
ครับ
มาช่วยเกื้อกูลวัดของเรา
ครับ
ภายภาคหน้า
ครับ
จะไม่เป็นอย่างนี้นะลูกนะ
ครับ
ดัง
อืมแต่ว่าพ่อปู่นี่อยากสร้างอยู่แม่นบ่
สร้างสิ
อ๋อสร้างเอาบาดนี้ผมได้ยินผู้ลางคนเว้าคือว่าบ่อยากพ่อปู่บ่อยากให้สร้างครับ
ปู่อยากให้สร้างปู่มาสายธรรมะ
ครับ
ยืมสังขารคน
ครับ
มา แต่มาแล้วเขาโลภไงลูก ไม่อยากสร้าง
อืมครับ
ปู่ศรีสุโธยืมสังขารมนุษย์ สร้างบุญ ถ้าคนไหนได้จากท่านแล้วไม่สร้าง
ครับ
ท่านไม่ให้นะลูกนะ
อืมครับ
ก็จะมีอันเป็นไป
ครับ
นี่เป็นความจริง
อื ม
นี่เหลือต้นดอกบัวอีกแปดต้นที่ล่างต้องสร้างสามแสนนี่สร้างไปแล้วสองต้นห้าหมื่น
อืมครับ
มีแต่พระเจจิทั้งนั้นมาขอ
ครับ
ต้นดอกบัวสร้างให้ปู่นาคาธิบดีศรีโทและปู่นาโคสารยันนาคาทุกพระองค์ ถวายพระเจติที่ท่านป่วยจะระดับขึ้นไปหาองค์สัมมาพุทธเจ้า
ครับ
ยี่สิบชั้นพรหม
อืมครับ
ข้าจะสร้างวิมานดอกบัวสวรรค์เหลืออีกแปดต้น
อืม ครับผมต้นต้นราคาเท่าไหร่ครับผม
สองหมื่นห้า
อ๋อต้นสองหมื่นห้าครับอันนี้สร้างไว้ภพภูมิของพ่อปู่บ่ครับ
แปดต้นเป็นเงินเท่าไหร่ล่ะ ภพภูมิให้พ่อปู่ได้
ครับ
เข้าไปเฝ้าองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าแต่เต้าไปต้นดอกบัว
อ๋อครับ ครับ
บวชนาคท่านบวชไม่ได้ ท่านก็มายืมสังขารข้า
อืม ครับ
ทำหน้าที่แต่ละจุด
ครับ
ให้บุคคลหลุดพ้น พอทำให้แล้ว บางคนอยากถูกหวย แต่ท่านให้อย่างอื่นใช่ไหมล่ะ เขาไม่คิด
ครับ
คนมันโลภ
ครับ
ปู่ให้คนมาสร้างนะลูกนะไม่
อืมครับผม
อาศัยจับบุญกับสังขารคนที่ท่านอยู่ด้วย เข้าใจหรือยัง
เข้าใจครับผม
ข้าไม่เห็นแล้วตรงนี้ยังไม่เจริญข้าต้องมา
ครับ
ข้าเดินธุดงค์เก้าปีนะลูกกว่าจะมาตรงนี้ได้
ครับสาธุครับผม ครับ
กว่าจะมาตรงนี้ได้นะลูกไม่ใช่ง่าย
ก็ถือว่าเป็นบุญของผมเนาะได้มาถามข่าวถามข่าว แล้วก็ได้บอกบุญไปทั้งออนไลน์ทั้งสาย
อืม นั่นแหละช่วยกันสร้าง
พ่อปู่ ครับผม
ใครอยากได้อะไรอ่ะมา
ครับ
แต่ให้มีสัจจะถ้าไม่มีสัจจะไม่ได้ตรงนี้เป็นถิ่นศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ตั้งแต่พญานาคไปขอฟืมทอผ้า
ครับ
ตรงเนี้ย
อืม
ครั้งแรกเป็นอันดับหนึ่งของคำชะโนด
ครับ
แต่ท่านปิดไว้
อืมครับปิดไว้
ให้ดังที่นู่น
ครับ
พอดังที่นู่นท่านวุ่นวาย
ครับ
ว่าท่านอยู่ไหมเวลาคนวุ่นวายท่านไม่อยู่
อ่า
ท่านมาอยู่ตรงนี้
ครับ
กับวังนาคี
ครับ
วังแม่สริพร
อ่า
ท่านจะอยู่จำศีลนะ
ครับ
นั่นแหละ นอกนั้นท่านจะไม่
วัดป่าแสงธรรมนะครับ
ท่านอยากได้ฟังพระคนสวดมนต์
ครับ
การสวดมนต์ต้องไพเราะเพราะพริ้งและแผ่เมตตาหลวงยังไง
ครับ อ่า
กรวดน้ำยังไง
ครับ
เอาแสงส่องธรรม นั่นยังไง การทำสวดมีแสงส่องธรรมขอขมาพ่อแม่
ครับ
ขอขมาพ่อแม่พวกเจ้าเคยทำไหม
ครับ
ทำเช่นไร
ครับ
มันมีคำสวดของมันลูก
ครับ
แล้วก็มาลาดอกไม้ที่ว่าเราถวายให้แต่ละจุดสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ ครับ
ก็มีเทวดาอินพรหมทุกอย่างลงมา
ครับ
นับเวลาเราสวดมนต์
ครับ
จะมีความหมาย
ครับ
การสวดมนต์นะลูกนะ
ครับ
ไม่ใช่ง่ายๆ
ครับ
ต้องปฏิบัติจริงๆแล้วร่างกายต้องสะอาด
ครับ
ถ้าร่างกายไม่สะอาด ท่านมีทุกยานนั่นแหละ
ครับ
แต่ว่าท่านจะอยู่ได้นานแค่ไหน
อืม
บางครั้งท่านอยู่ไม่นาน
ครับ
ท่านก็ไม่อยู่พอรู้ว่าท่านไม่อยู่ก็อุปโลก
อืม
อุปโลกไปเรื่อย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 
อืม
นั่นแหละการอุปโลกมันเยอะลูก
ครับ
แสดงว่า คนมาที่นี่ไม่คิดอยากสร้างเลยใช่ไหม
เอ่อมีเป็นบางคนครับผม
อืม
เป็นบางคน อันนี้ผมผมพูดถึงบางคนเนาะครับเนาะ
ใช่ อืม ผิดนะที่บอกเจ้าว่าปู่ไม่อยากสร้างทางพุทธศาสนา
อืม
ปู่มายืมสังขารคนอยากให้สร้างพุทธศาสนา เพราะท่านเป็นพญานาค ถ้าคนนั้นพูดอย่างนี้ก็ผิดมหันต์
ครับ
แล้วท่านก็จะไม่ให้เลยนะ
อืม
นั่นแหละ ทางธรรม และทางสายยานาคา มันจะก้ำกึ่งกัน
ครับ
พอเราทางทางธรรมเสร็จ สารยานาคาก็จะไหวกับร่างสังขารเรา
ครับ
ที่เราครอบจิตนคราช ครอบจิตนคราชหนึ่ง ต้องครอบจิตนคราชเข้าสังขารเราก่อนถ้าเราสารยานาคราชจริงๆสองบูชาธรรม
ครับ
ทำอะไรก็จะสำเร็จ
ครับ
จะไม่มีอะไร ก้ำกลาย มีร่างโดนทุกอย่างโดนเสือสมิงโดนผีมโนรา โดนสายดำ
อ่า
นาคาธิบดีศรีสุโธ ครอบวิมานแก้วให้ทุกที่เพราะร่างทำงาน
ครับ ครับ
น้ำมันพรายเจ็ดป่าช้า นครพนมก็โดนมาแล้ว
ครับ
โดนมาทุกอย่าง ท่านจึงให้มาล้างกรรมไง
ครับ
อันดับหนึ่งปู่ศรีโธอันดับหนึ่งร่างกายสังขารร่างแม่ชีสอง ย่าศรีปทุมมาสามปู่มุจลินสี่ปู่พุทธชง ห้า สัตตนคราช
ครับ
หก เวสสุวรรณ ทศกัณฐ์แม่การีปู่ชีวกอยู่เจ็ดแปดเก้ายาน
ครับ
เพราะข้ารักษาสังขารมนุษย์ ยานนี้เหนื่อยยานนี้จะปุ๊บยานนั้นเหนื่อยยานนี้จะปุ๊บเข้าใจยัง
ครับอืม
ทำไมต้องปฏิบัติเคร่ง เคร่งเพราะอะไร
ครับ
เพราะต้องทำหน้าที่ให้ท่านปู่
ครับ
ท่านปู่รองข้าทุกอย่าง
ครับ
ก่อนข้าจะมาขึ้นมามีธุระอะไร ท่านปู่ไม่ให้มีโชค ก็จะให้ทำงานได้เยอะ
ครับ
มีคนให้ทิป
ครับ
และลูกค้าเยอะ
ครับ
จะมีระดับเศรษฐีเข้ามา
ครับ
นั่นแหละ ทีนี้ข้าไปอยู่สู่เศรษฐีปุ๊บ
ครับ
ไม่กี่วันข้าก็ไม่ได้รวยหรอก แต่ข้ามาทำหน้าที่ปู่
ครับ
ข้าจะเอากลุ่มอย่างเนี้ย ไปให้กับกลุ่มคนรวยมาช่วยสร้าง
ครับ
เข้าใจหรือยัง
ครับผม
พวกสร้างสนามกอล์ฟ พวกตีกอล์ฟตำรวจอย่างเงี้ย
ครับ
อาเซียในกรุงเทพอย่างเงี้ย
ครับผม
แล้วเจ้าของร้านระดับใหญ่
ครับ
นั่นแหละ แล้วจะรู้ว่า จะขอท่านปู่ว่าให้ไปเจรจากลุ่มนี้
ครับ
ให้มาสร้าง พวกระดับเศรษฐี
ครับ
ข้าเจ้าเศรษฐีมา นั่นแหละ
ครับ
นั่นแหละ มันเป็นอย่างนั้น คนเรา แล้วเจ้าอยากถามอะไร
ครับ ผมก็
ถาม อะไรอีกไหม
อยากถาม อ่าผู้ที่ เอ่อ จังพ่อปู่เฮานี่เนาะปิดไว้นี่ลงโทษเนาะโดยการลงโทษ มาเนี่ยเปิดออกมานี่เฮ็ดจังไดคนมันจังสิมีความ ละโมบโลภมากหรือว่า ความอิจฉาริษยาลดลงครับผมพ่อปู่มันก็สิบ่เข้าอีรอบเดิมบ่
มัน
มนุษย์นี่มันคือ
แล้วแต่ มนุษย์คนไหนโลภถ้าไม่เอามาสร้างนะลูกนะ
ครับ ครับ
เทวดาฟ้าดินลงโทษเอง
ครับ
และศาลยานาคาเขาก็จะปิดคนนั้นเองนะลูกนะ
อ๋อครับผมอ๋อครับเข้าใจครับ
เพราะท่านจะลงโทษแต่ละบุคคลไป
ครับ
ตรงนั้นเจ้าไม่ต้องเป็นห่วง
ครับ
เพราะศาลยานาคาทุกคน ท่านจะลงอักขระว่า คนนี้มาขอแล้วมันไม่ทำตามสัจจะ
ครับ
เพราะเราเวลาถวายเอ่ยชื่อทุกคนใช่ไหม
ครับ
พอเอ่ยชื่อทุกคนปุ๊บ ได้แล้วไม่มาทำ
ครับ
ท่านก็ลงไว้ใต้เบื้องบาดาลไงลูก
อืมครับผมครับ
เข้าใจหรือยัง
ครับเอาผมก็จะได้หายห่วงตรงนี้ไว้
เออ
ครับก็คือหายห่วงครับผม
เจ้าเออเจ้าไม่ต้องยุ่งใจตรงนั้น
ครับผม
เข้าใจซะ
ครับผมครับ
ใครจะมาถวาย ใครจะมาเอ่ย ใครจะโลภจะหลวง
ครับ
เดี๋ยวศาลยานาคาเก้ากษัตริย์สี่ตระกูลเขาจัดการเขาเอง
ครับ
แต่ปู่นาคาธิบดีเป็นหนึ่ง
อืม ครับ
เท่านั้น
ครับ
นั่นแหละ
ครับผมท้ายนี้ก็ กับ แอดบุญผลา พาโชคก็ขอขอบคุณหลายๆ
อ้าวไม่เป็นไรลูกหลานไม่เป็นไรลูกหลานขอให้เจ้ามีความสุขความเจริญอ่ะ
เนาะครับผมครับครับอ่า สาธุครับผมขอเพิ่งใบบุญบารมี ครับผมครับ
มีความสุขความเจริญนะ
ครับ ครับ ครับสาธุครับผม ครับ ครับ ครับสาธุ ครับผม